นี่นายน่ะจะไปไหนวะ เสียงชายคนหนึ่งได้พูดขึ้นในระหว่างเลิกเรียน ฉันจะกลับบ้าน นายมีอะไรหรือเปล่า เสียงชายอีกคนได้ตอบกลับเขา เมเดก็วันเนี้ยเป็นเวรทำความสะอาดของนายอ่ะเข้าใจไหมวะ ฮะ อ้าวก็วันนี้ไม่ใช่เวรฉัน นายทำเองแล้วกันนะ ฉันไม่ทำหรอก เฮ้ย ไอ้แน็ก แกพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ หรือแกอยากมีปัญหากับฉัน เสียงชายหนุ่มคนหนึ่งพูดด้วยความโมโห แน็กไม่สนใจเสียงของเพื่อนชาย เขาได้เก็บกระเป๋าและเดินจากไป ชายคนนี้เขามีชื่อว่าแน็ก เขาเป็นนักเรียนชายม.ปลายของโรงเรียนดังแห่งหนึ่ง และเขาอาศัยอยู่กับคุณพ่อและคุณแม่ ครอบครัวของแน็กมีอาชีพขายของทั่วไป ในทุกๆวันหลังเลิกเรียน แน็กมักจะกลับมาช่วยงานที่บ้าน เขาเป็นเด็กนักเรียนที่เรียนเก่ง เป็นตัวท็อปของโรงเรียน เพราะเหตุนี้เขาจึงมักถูกเพื่อนบางกลุ่มนั้นแกล้ง ในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่แน็กกำลังไปเรียนตามปกติ เขาก็ได้เจอกับเพื่อนชายคนนั้น เฮ้ยแน็ก นี่นายลืมอะไรหรือเปล่าวะ นายอีกแล้วเหรอจินดา เมื่อไหร่นายจะเลิกยุ่งกับฉันสักที ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้เลยยังไงกันวะ แน็กได้พูดขึ้นโดยมีท่าทีเบื่อหน่ายจินดา เฮ้ออยากให้ฉันเลิกยุ่งกับแก แกก็ต้องทำตามที่ฉันสั่งดิวะ แหมแหมเป็นคนดังในโรงเรียน คิดเหรอวะว่าฉันน่ะจะไม่กล้ายุ่งกับนาย เดี๋ยวนายได้เจอแน่นอน เมื่อจินดาพูดจบ เขาก็ได้เดินจากไป อะไรของมันวะ ฉันละเหนื่อยกับมันจริงๆ คิดว่าตัวเองมีเงินแล้วจะทำอะไรกับคนอื่นก็ได้เหรอ เฮ้อคนแบบนี้น่ารังเกียจจริงๆ แน็กได้บ่นพึมพำก่อนที่เขานั้นจะเข้าโรงเรียนและเดินมุ่งหน้าไปยังอาคารเรียนของตนเอง หงุดหงิดแต่เช้าเลยแฮะวันนี้ แถมยังต้องมาลุ้นกับไอ้พวกนั้นอีก โอ้วันนี้ฉันจะรับมือกับพวกมันยังไงดี มันจะมาไม้ไหนกันอีกนะ เมื่อเขาพูดจบ เขาก็ได้เดินเข้าโรงเรียน และในเที่ยงของวันนั้น จินดาก็ได้นัดแน็กมาคุยที่ดาดฟ้าของโรงเรียน นี่จินดา นายเรียกฉันมาทำไมวะ ฉันต้องทำงานส่งอาจารย์นะ โถโถพ่อคนดีคนเก่ง เป็นนักเรียนดีเด่นแล้วยังไงวะ นายอยากรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงเกลียดนาย เสียงจินดาได้พูดขึ้น และก่อนที่แน็กกำลังจะพูดตอบ จินดาก็ได้พูดต่อไปอีกว่า ถ้านายอยากรู้ นายก็ต้องอดทนหน่อยละกันนะ ฉันจะช่วยบอกนายเร็วๆนี้แน่นอน เมื่อจินดาพูดจบ เขาก็ได้เดินมุ่งหน้าไปที่บันไดหนีไฟในทันที เมื่อแน็กได้เห็นดังนั้น เขาก็เริ่มรู้สึกไม่ดีจึงได้เดินตามไป แต่ทว่าก็ไม่ทันแล้ว แน็กรู้ตัวก็สายเกินไปแล้ว ว่านี่คือกับดักที่จินดาได้เตรียมไว้ และคราวนี้เขาก็ได้เตรียมแผนการมาอย่างดี เมื่อแน็กเห็นว่าจินดานั้นกำลังจะปล่อยตัวให้ตกบันไดลงไป เมื่อแน็กได้รีบวิ่งมาดู เขาก็ได้พบว่าจินดากำลังอยู่บนพื้น พร้อมกับเพื่อนๆที่เดินผ่านไปผ่านมา คราวนี้เขารู้ตัวแล้วว่ายังไงเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน แน็กจึงไม่พูดอะไร เขาทำได้เพียงแค่ยืนอึ้งกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าของเขา ไม่นานเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้เกิดขึ้น เรื่องนี้ก็ได้แพร่สารพัดออกไป แถมเขาก็ยังโดนตัดสิทธิ์ในการรับทุนอีกด้วย แน็กไหนเล่าเรื่องทั้งหมดให้ครูฟังสิว่าทั้งหมดนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เสียงครูเอกชัยได้พูดขึ้นมา เพราะเขาเองก็ไม่เชื่อว่าแน็กจะเป็นคนทำร้ายจินดาได้ เพราะในทุกๆวันแน็กนั้นมักจะหลีกเลี่ยงการมีปัญหาเสมอ แต่ด้วยมีคนเห็นเหตุการณ์ว่าแน็กนั้นยืนอยู่ตรงมุมบันไดพอดี จึงทำให้เขาหลุดพ้นไปไม่ได้ เมื่อแน็กได้ยินครูเอกชัยพูดขึ้น และเขาก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับครูเอกชัยฟัง เมื่อเวลาผ่านไป เวลาที่แน็กนั้นเดินเข้าโรงเรียน จากเมื่อก่อนที่มีคนชื่นชอบ กลับกลายเป็นว่าพวกเขานั้นเกลียดแน็กโดยไร้เหตุผล นี่ดูดิ ดูสิเขาเข้ามาแล้วนั่น เสียงผู้คนได้พึมพำเวลาที่แน็กนั้นเดินผ่านหน้าของตนไป แน็กทำได้เพียงแค่หลบสายตาของคนพวกนั้น แล้วเขาก็เดินมุ่งหน้าไปยังห้องเรียน และในวันต่อมา จินดาก็ได้กลับมาเรียนตามปกติ คราวนี้เขาได้ชื่อเสียงและได้ใจสาวๆอย่างเต็มที่ เขาคิดว่าสิ่งที่ตนเองทำนั้นมันถูกแล้ว เพราะมันคุ้มค่ากับการลงทุนให้ตัวเองนั้นเจ็บตัว เพื่อเรียกชื่อเสียงและความน่าสงสารให้กับตน ที่รับบทเป็นผู้ถูกกระทำโดยสิ้นเชิง หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น จินดาอยู่อย่างมีความสุข ต่างจากแน็กที่ต้องโดนกล่าวหาว่าตนเองนั้นใช้ความรุนแรง ไหนๆฉันก็ได้กลายเป็นคนผิดไปแล้ว ฉันจะแก้แค้นให้สาสมกับสิ่งที่มันทำกับฉัน แน็กพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เคียดแค้นเป็นอย่างมาก เขาจึงหาทางแก้แค้นจินดา และสอนบทเรียนให้กับเขาที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต จนแน็กแทบไม่มีที่ยืนในโรงเรียนเลยในแต่ละวัน วันหนึ่งแน็กก็ได้ถูกจินดาบังคับให้ตนเองนั้นเลี้ยงข้าว นี่ไอ้แน็กฉันน่าจะช่วยนายก็ได้นะถ้าหากว่านายยอมเลี้ยงข้าวฉันในทุกๆวันไม่แน่ผู้คนอาจจะเห็นใจนายก็ได้นะใครจะไปรู้เอาเป็นว่าฉันจะพานายไปที่ร้านที่ฉันชอบไปก็แล้วกันนะเสียงจินดาพูดขึ้นอย่างเย่อหยิ่ง ได้สิตกลงงั้นฉันขอเลี้ยงนายหลังเลิกเรียนก็แล้วกันนะ เมื่อจินดาเห็นว่าแน็กนั้นตกลงอย่างง่ายดายเขาก็คิดว่าตนเองนั้นจะกลับมาข่มแน็กได้อีกครั้ง เน่ทางนี้ว้ยไอ้แน็กเสียงจินดาร้องเรียกแน็กอ๋อโอเคว่าแต่นายจะพาฉันไปที่ร้านไหนอ่ะนายช่วยนำทางฉันไปนะแน็กพูดอย่างไร้เดียงสาทั้งที่ในใจเขารังเกียจจินดาเป็นอย่างมากตามฉันมาได้เลยเฮ้อแล้วนายจะรู้สึกเสียใจในภายหลังที่นายนั้นเลือกทางนี้เองเมื่อทั้งสองพูดคุยกันเสร็จอย่างเรียบร้อยแล้วจินดาก็ได้พาแน็กมาที่ร้านอาหารสุดหรูแห่งหนึ่ง นี่ไงถึงแล้วที่นี่นะเป็นร้านอาหารสุดโปรดของฉันเลยนะนายรู้ไหมแต่ว่านายจะไหวแน่นะเสียงจินดาได้พูดแส ไม่มีปัญหาอยู่แล้วถ้านายสั่งแต่ในกรณีที่นายกินไม่หมดฉันขอก็แล้วกันนะได้ดิแกมันไอ้คนกระจอกอยู่แล้วนี่ฉันละอยากรู้แล้วล่ะสิว่านายจะทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่าจินดาไม่รอช้าเขาก็ได้เดินเข้าไปในร้านอาหารที่นี่เป็นร้านอาหารขึ้นชื่อแถมราคาก็ค่อนข้างสูงอีกด้วยและที่นั่นมักจะขึ้นชื่อในเรื่องของพิซซ่าหน้ารวมสูตรพิเศษอาหารจานนี้ราคาพุ่งสูงเป็นอย่างมากและน้อยคนนักที่จะได้รับประทานและนี่คือสิ่งที่จินดานั้นอยากรู้อยากลองในรสชาติพิซซ่าหน้ารวมที่เป็นของขึ้นชื่อ เมื่อจินดาได้มาถึงที่ร้านเขาก็ได้รีบสั่งในทันทีเอาพิซซ่าหน้ารวมครับแล้วก็ไวน์ที่ดีที่สุด2ที่ครับหลังจากที่เขาได้สั่งเสร็จเรียบร้อยเขาก็ได้แอบยิ้มนิดๆของผมเป็นน้ำแดง1แก้วครับอ้าวนี่แน็กทำไมนายสั่งแค่นี้อ่ะกลัวว่าเงินจะไม่พอจ่ายหรอ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะให้นายยืมก่อนก็ได้นะเมื่อจินดาพูดจบจินดาก็ได้หัวเราะขึ้นอย่างไม่เกรงใจใคร ไม่นานหลังจากที่ทั้งสองนั่งรอบนโต๊ะก็ได้มีไวน์และน้ำส้มของกินอื่นๆอีกมากมายจินดาไม่รอช้าเขาก็ได้เลือกชิมทีละอย่างสองอย่างก่อนที่พิซซ่านั้นจะมาเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารนั้นตกแต่งอย่างเรียบง่ายและสวยหรูทำให้คนที่มองเห็นน้ำลายไหลกันเลยทีเดียว ในขณะที่จินดากำลังนั่งกินอย่างอร็ดอร่อยอยู่นั้น จู่ๆทุกอย่างก็เริ่มมืดไปโดยที่ตัวของเขานั้นไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเขาไม่มีแม้แต่แรงที่จะพูดขึ้นด้วยซ้ำไม่นานจินดาก็ได้ล้มหมดสติไป และเมื่อเขาได้ตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าพิซซ่าหน้ารวมของเขาที่ได้สั่งไว้ก่อนหน้านี้ได้วางอยู่บนโต๊ะอาหารต่อหน้าของเขา นะนี่มันอะไรกันจินดาพูดด้วยน้ำเสียงที่ตกใจเป็นอย่างมากเพราะเขาเองก็เริ่มรู้สึกเจ็บไปทั่วร่างกายเขาแทบจะไม่สนใจพิซซ่าที่วางอยู่ตรงหน้าของตัวเองเลยด้วยซ้ำนี่มันที่ไหนกันแน่ใครกล้าดียังไงมาจับฉันพวกแกรู้ไหมว่าฉันเป็นลูกใครจินดาตะโกนร้องหาคนที่จับตัวเองมา ไม่นานแน็กและเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งก็ได้เดินเข้ามาและยืนอยู่ตรงหน้าเขา นี่ไอ้แน็กแกมาช่วยฉันใช่ไหมแกรีบมาช่วยฉันทีสิฉันอึดอัดจะตายอยู่แล้วอ้าวนายอยากกินพิซซ่าหน้ารวมไม่ใช่เหรอนั่นไงก็วางอยู่ตรงหน้าของนายแล้วไงแล้วนายจะให้ฉันช่วยอะไรอีกอะเสียงแน็กได้พูดขึ้น เมื่อจินดาได้ยินดังนั้นเขาก็ได้มองเห็นถาดพิซซ่าขนาดใหญ่วางอยู่บนโต๊ะต่อหน้าเขาอีกครั้งและเมื่อเขาได้มองดูดีๆในถาดพิซซ่านั้นเต็มไปด้วยอวัยวะต่างๆของมนุษย์แถมยังมีสิ่งอื่นๆที่ตกแต่งภายในถาดนั้นอีกด้วย เมื่อจินดามองเห็นอย่างนั้นแล้วเขาก็แทบที่จะอ้วกออกมาแต่ทว่ากลิ่นนั้นหอมเป็นอย่างมาก นี่แน็กพี่ว่านะน่าจะเข้าที่แล้วแหละเสียงพนักงานชายคนหนึ่งได้พูดขึ้นมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่น้ำใช่แล้วทั้งสองคนนี้เป็นพี่น้องกันแต่เป็นลูกพี่ลูกน้องที่เป็นญาติห่างๆแต่ด้วยพวกเขาเติบโตมาด้วยกันจึงนับว่าเป็นพี่น้องอย่างสมบูรณ์นี่มันเกิดอะไรขึ้นอย่าบอกนะว่าพวกแกจินดาพูดไม่ทันได้จบแน็กก็ได้พูดสวนขึ้นอีกในทันที ฮึนายรู้ตัวตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วล่ะเพราะว่านายน่ะคงไม่มีโอกาสได้ไปบอกใครคนอื่นอีกแล้วฉันจะบอกนายให้เอาบุญนะที่บ้านของฉันขายของทั่วไปก็จริงแต่ไม่ได้ขายอย่างเดียวสักหน่อยร้านนี้ก็เป็นร้านที่ฉันหุ้นกับพี่น้ำเขาและฉันก็คิดหาวิธีสั่งสอนนายแต่สุดท้ายนายกลับทำให้ฉันนึกออกและตรงตามแผนของฉันอยู่พอดีแน็กได้พูดทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่จินดานั้นฟังบ้านของเขานั้นแท้จริงแล้วรวยกว่าจินดาเป็นสิบสิบเท่าแต่ด้วยความที่แน็กไม่อยากโอ้อวดเขาจึงใช้ชีวิตตามปกติทั่วไป ไม่นานสองพี่น้องก็ได้ลงมือจัดการกับจินดาโดยนำชิ้นส่วนอวัยวะมาทำเป็นอาหารให้ลูกค้าคนต่อไป ทั้งสองนั่งกินพิซซ่าอย่างเมามัน หลังจากวันนั้นผู้คนในโรงเรียนก็ไม่มีใครได้พบกับจินดาอีกเลย และแน็กก็ได้ไปเรียนตามปกติ ก่อนที่ข่าวลือเรื่องจินดาแอบแกล้งตกบันไดทำให้แน็กโดนคนอื่นกล่าวหาก็ได้คลี่คลายลง และส่วนทางครอบครัวของจินดา ก็ได้ประกาศตามหาลูกชายของตนต่อไป